KPB What's Next? five Minute Market Update Podcast.
ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาด rebound ได้จาก สอง สัปดาห์ก่อน หลังความกังวลเรื่องสายพันธุ์โอไมครอนผ่อนคลายลง ตามที่เห็นในกราฟหน้านี้นะคะ เรียกได้ว่าตลาดเนี่ยกลับมา risk on อีกครั้ง โดยผลตอบแทนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงแรงสุดก่อนหน้านี้ ก็ rebound ขึ้นมา แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้านสินทรัพย์ปลอดภัยทางด้านขวาสุดของกราฟนะคะ อย่างพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือสูง ทองคำ และดอลลาร์นะคะ ก็ปรับตัวลงกันเล็กน้อย ด้านสหรัฐดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ นะคะ พุ่งขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์ในรอบ สี่สิบ ปีเลยทีเดียว โดยตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี ขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี หนุนโดยราคาพลังงานที่คิดเป็นเกือบหนึ่งในสามนะคะ ขณะที่ปัญหาคอขวดซัพพลายก็ยังคงส่งผลกระทบอยู่ โดยราคาสินค้าปรับตัวขึ้นเกือบทุกหมวด ไม่ใช่เพียงแค่ในกลุ่มเปิดเมืองเท่านั้นทั้งนี้นะคะ เงินเฟ้อสหรัฐจะอยู่ในระดับสูงอีกสักระยะหนึ่งต่อจากนี้ ถึงแม้ว่าราคาพลังงานน่าจะอ่อนแรงลงในเดือนธันวาคมก็ตาม แต่ค่าที่อยู่อาศัยหรือค่าเช่ายังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีโอกาสที่เงินเฟ้อในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะพุ่งขึ้นสูงใกล้เคียงระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ โดยเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นแรงนี้เองนะคะ ก็จะช่วยสนับสนุนมุมมองว่าเฟดเนี่ยจะมีแนวโน้มที่เข้มงวดนโยบายหรือ hawkish มากขึ้นหรือเร็วขึ้นโดยจะเพิ่มปริมาณการลดการซื้อสินทรัพย์มากขึ้นนะคะ เป็น สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากเดิมที่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการประชุมกลางสัปดาห์นี้ ขณะที่มีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถึง สาม ครั้ง จากการประเมินของ Goldman Sachs คือในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคมค่ะข้ามมาที่ฝั่งตลาดไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นไทย rebound ขึ้นมาได้ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับตลาดหุ้นโลกนะคะ โดยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศ ปรับขึ้นอย่างโดดเด่นอย่างกลุ่มคมนาคมที่ปรับตัวขึ้นมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มท่องเที่ยวก็ตามมาติดๆที่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้นกลุ่มการเงินนะคะ ก็ปรับดีขึ้นเช่นเดียวกัน โดยมีปัจจัยหนุนจากข่าวการชนะประมูลพอร์ตสินเชื่อรายย่อยนะคะ ทำให้กลุ่มธนาคารเนี่ยบวกขึ้นมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มประกันก็ปรับตัวขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านค่าเงินบาทนะคะ ก็พลิกกลับมาแข็งค่าได้เช่นเดียวกันที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยแข็งค่าสุดในภูมิภาค เนื่องจาก สาม ปัจจัยหลักคือ หนึ่ง ตลาดทยอยคลายความกังวลเรื่องสายพันธุ์โอไมครอนลง สอง นะคะ ต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิในตลาดพันธบัตรราว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และข้อที่สาม แนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ที่เริ่มอ่อนค่าลง ทั้งนี้นะคะ ธนาคาร Kasikornbank ประเมินว่าครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ค่าเงินบาทเนี่ยจะผันผวนในกรอบกว้างๆที่ สามสิบสามจุดสองห้า ถึง สามสิบ สิบสี่จุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยมีหลายปัจจัยที่ขับเคลื่อนค่าเงินบาท ทั้งเรื่องสถานการณ์โควิด และการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดของเฟด ซึ่งถ้าหากสายพันธุ์โอไมครอนนะคะ มีการระบาดรุนแรง ส่งผลกระทบกับการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวภาคไทยแล้วเนี่ย สวนทางกับฝั่งของสหรัฐที่เศรษฐกิจนะคะ อาจจะฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง ส่งผลให้ค่าเงินบาทนะคะ มีโอกาสอ่อนค่าทะลุระดับ สามสิบสี่จุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้ สุดท้ายกับบทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ขอจบพิเศษกว่าทุกครั้ง ด้วย ห้า คำแนะนำการลงทุนสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ข้อแรก เริ่มเพิ่มเงินสดในพอร์ตเพื่อรับมือกับความผันผวนของตลาดที่สูงขึ้น เนื่องจากความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นโดยเฉพาะแนวโน้มการดำเนินนโยบายของเฟด ท่ามกลางราคาของสินทรัพย์ต่างๆที่เริ่มตึงตัวนะคะ การเพิ่มสัดส่วนเงินสดในพอร์ต เข้าถือกองทุนพักเงินระยะสั้นอย่าง เค เอส เอฟ Plus หากตลาดมีการปรับฐานนะคะ ก็สามารถใช้โอกาสนี้เข้าซื้อในราคาที่ต่ำลงได้ ข้อที่สอง หุ้นที่มีคุณภาพนะคะ จะยังคงไปได้ต่อหนุนโดยกำไรสุทธิที่ยังเติบโตได้ดี โดยด้านภูมิภาคนะคะ เรายังคงชอบหุ้นยุโรปผ่านกองทุน K ยุโรปและ เค อี ยู Small ที่ราคายังไม่สูงเท่าหุ้นสหรัฐ รวมถึงนโยบายการเงินก็ยังคงผ่อนคลายอยู่ ข้อที่สามนะคะ แนะนำลงทุนในหุ้นที่มีราคาถูกกว่าปัจจัยพื้นฐาน หรือหุ้น value และหุ้นที่เคลื่อนไหวตามวัฏจักร หรือหุ้น cyclical เช่นกลุ่มการเงินอย่างกองทุน One Global Financial นะคะ ที่ราคาพื้นฐานยังคงน่าสนใจ ข้อที่สี่นะคะ ลดสัดส่วนการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล และหุ้นกู้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือสูง เพราะบอนด์ยิลด์ที่สูงขึ้น บวกกับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลัง จะหมายถึงจำนวนการออกพันธบัตรรัฐบาลสู่ตลาดที่มากขึ้น ซึ่งจะกดดันราคาพันธบัตรต่อจากนี้ ข้อที่ห้านะคะ ลดสัดส่วนการลงทุนในทองคำ เพราะอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงที่จะสูงขึ้นในอนาคต จะกดดันราคาทองคำอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ ไลน์ Official Account ของ KBank Private Banking